On the lights on
หรือใช้ไฟ
นั่นเหรอคะ
พี่
โทรโข่ง
มาร์ค
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
มากี้ไปได้เลยอ่ะเก่งมา on เพจแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
on ยังกดไง
on แล้วครับ
พูดได้เลยค่ะ กดแล้วค่ะ
on แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ on แล้วนะครับ มีคนอยู่เกือบ 300 แล้ว
นะคะโอเคไหม กริ๊งกริ๊งค่ะเรียนแฟนบอล การท่าเรือที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เกิดเหตุไฟดับแบบสุดวิสัยนะคะ ที่ทางเราก็ไม่เคยคาดคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ตามกฎก็คือดับครบ 60 นาทีนะคะ ซึ่งแป้งแล้วก็นักบอลท่าเรือทุกคนนะคะรวมทั้งสตาฟโค้ชต้องกราบขอโทษแฟนบอลทุกคนจากใจนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็ยังรู้สึกตกใจนะคะ ต้องรอเรื่องจากสมาคมนะคะ แล้วก็ตั้งแต่แป้งทำท่าเรือมาตั้งแต่ปี 58 นะคะ ก็ไม่เคยเกิดเหตุนี้ขึ้นนะคะ ก็เกิดเหตุไฟดับในสนามการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะในรอบ 6 ปีต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนจากใจนะคะ ขอโทษนะคะ
ครับก็เราก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าฟุตบอลมันก็เล็กแรกมันยังเหลือเยอะครับ เราทุกคนก็จะทำเต็มที่เพื่อให้ติด1 ใน 4ให้ได้ครับ
No, just say all of the fans, thank you for coming today. That's not the way how we want to finish the game, but we cannot fix it now, so we will promise we will fight for next game and then next point. Thank you so much for coming.
เดินขอบคุณนอกสนามไหมหรือเปล่า ไม่น่าเขาไม่น่า ไม่น่าจะไปเดินขอบคุณได้
ครับ
ครับผม
มันจะเป็นนอกภายใน